สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับ UTriedGamer ครับ ช่อง YouTube ดีๆที่มีมากกว่าเกมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บเหรียญสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะอิตาเลียนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าพอได้น้องตัวน้องไบโคเวอร์มาครับ มีก็ผสม นะครับ ส่งมาส่งมาแล้วก็เอามาผสมนะครับ ก็ถือว่าอันนี้อันนี้คือน้องที่ส่งมานะครับ อันนี้คือน้องที่ผสม มาได้นะครับ อันนี้ก็คือน้องที่กำลังฟักอยู่นะครับ ก็เป็นน้องไบโคเวอร์เหมือนกันนะครับ ไพเราะเพราะพิงนะครับ เอาวันนี้เรามีภารกิจรับน้องใหม่แต่ไม่ใช่ที่เกาะ ไม่ใช่เกาะซีซั่นนะครับ ไม่ใช่เกาะซีซั่น อ่ะ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมอยู่เกาะไหนนะ เกาะอิตาเลียแล้วไปเกาะอิตาเลียนะครับ พูดผิด <laughs> นะครับ เมื่อกี้อยู่เกาะซีซั่นนะครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับ เกาะอิตาเลียนะครับ Common ยี่สิบสามทับยี่สิบสาม Common เต็มเปลี่ยนนะครับ และหก Epic ยังไม่ได้นะครับ ซีซั่นไม่มีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวที่วอลแวบบอมแบมอยู่นะ ก็จะเป็นน้อง Epic นะครับ น้องทับทีมนิ้งน่องนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ราคาขาย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็พยายามผสมอยู่เพื่อนๆจะเห็นว่านี่ เห็นไหมอันนี้คือการผสม ผสมแล้วไม่ติดนะครับ <laughs> เราก็จะได้ตัวน้อง common ธรรมดามานะครับ ขออนุญาตเก็บคริสตัลโมสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล สี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวคริสตัลโมอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะ นะครับ เพชรอยู่ที่สามร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็ขนมอยู่ที่ห้าสิบสองล้านนะครับ นี่ พอวางไหมไปรับเลยแล้วกันนะ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีมาให้ผสมนะครับ แล้วก็กว่าจะ กว่าจะผสมเสร็จ กว่าจะเอามาฟัก เพราะใช้เวลา สองวัน สองวันกว่าๆนะครับ ในการผสมแล้วก็สองวันกว่าๆในการฟักนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาไป ลักษณะไข่เป็นสีส้มๆนะ มีครีบ มีครีบ มีหนาม มีหนาม มีเกล็ด ไป เฮ้ย สามขา น้องปลาใส่ชุดดำน้ำนะครับ rare BelloFish นะครับ rare BelloWfish ก็เป็นผลพวงจากการที่ผม ผสมแล้วก็ป้อนให้ตัวของน้องหุ่นยนต์นะครับ นี่ป้อนให้น้องตัวนี้ แล้วก็เข้ามาเข้ามาในช่วงวอลแวบวอมแวมพอดีนะครับผมก็เลยได้มานะครับโอ้โห นี่ วางได้ไหมวางไปตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ตัวของน้องปกตินะครับนี่ ช่วงช่วงนั้นผมก็ผสมเพื่อเพื่อที่จะเอาครับนี่นี่ อันนี้ส่วนนี้คือน้องที่เป็น นี่นะครับเลเวลสี่แล้วนะครับตัวก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อันนี้อันนี้เราแซฟไปไหนไม่ได้นะครับส่งไปไหนไม่ได้นะครับเราก็ต้องส่งฟักนะ อ่าส่งฟักนะครับ ผมไม่มั่นใจเลยว่าจะทำยังไงให้แบบเรา ให้เราได้ตัวน้องนี้ดี เนี่ย เอามาผสมกันได้ไหมเออ ใช่ไหม เอาลอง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  พอนี้ผมผมก็ไม่เคยเลยนะ เดี๋ยวดูซิว่าเอาแบบเอาน้องแบบตัวเดียวมาผสมกันได้หรือเปล่านะครับอ่ะ เป็นแบบเลเวลสี่กับเลเวลสี่แบบเนี้ย น่าจะมีโอกาสติดเออเนี่ยน่าจะมีโอกาสติดไหมเพื่อนๆครับ เอาไม่ได้เห็นไหม ไม่ได้ เอามาผสมกันเองไม่ได้นะครับ ต้องไปผสมกับอันอื่นนะ ผสมกับแรไหมผสมกับนี้ละกัน หรือผสมกับน้องนี่ดี ผสมกับตัวปกติดีกว่าครับ <coughs> ลองดูลองดู สิบชั่วโมงก็ได้น้องทับทิมครับเนี่ยเหมือนกันเลยอันนี้สิบชั่วโมงกันนะครับเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> อดไป อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของน้องแรที่เราเพิ่งรับมาวันนี้แล้วกันนะครับ คือตัวน้องปกติเนี่ยก็จะมีสองขานะครับลักษณะเป็นปลาใส่ชุดดำน้ำเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เป็นออกตัวสีเขียวส้มนะ ส่วนน้องแรนี่เป็นสีส้มเลยนะครับแล้วก็มีสามขาที่แปลกๆเลยคือมีสามขานะครับ แล้วก็ช่วงครีบบนหัวนะจะเยอะกว่านะครับแต่ครีบข้างกับครีบ ครีบบนนี่เหมือนกันนะครับแต่มีครีบงอกออกมาอีกข้างๆนะ นะครับ น้องเป็นสีส้มมีสามขานะครับน้องปลานะปลาส้มนะ ผมต้องเรียกว่าอะไรน้องปลาส้ม น้องปลาส้มสามขานะครับปลาส้มสามขาของอิตาเลียวนะครับ ไป แต่ผมขออนุญาตป้อนเป็นเลเวลสี่เลยนะครับ โอ้โห ก็ถือว่า ได้เพิ่มมานะเพื่อนๆนะครับถือว่าได้เพิ่มมาแล้วกันนะครับอีกหนึ่งน้องนะครับ ก็ถือว่าเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงผสมผสมอีกนะครับนี่ ผมกดให้ อันนี้คือน้องน้องเราบอก ซีเบ็ดนะครับ อาดูในโรงแรมนี่อยู่นี่อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นน้องเราบอกหนึ่งเบ็ดนะครับเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้คือน้องโรบอกนะครับน้องน้องล็อบบอกนะครับล็อบบอก น้องหุ่นยนต์ตัวที่สองนะครับที่ผมผสมนะก็คือใช้ใช้เหมือนกันเลยนะครับ คือเอามาลองว่าคือเอามาลองว่าถ้าเราผสมเนี่ยจะมีโอกาสติด จะมีโอกาสติดตัวแรหรือเปล่านะครับ นี่ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาไม่มีเขาไม่มีแรขายนะ เขาไม่มีตัวของน้องวับบอกนะครับวับบอกเนี่ย แรขายนะครับมีแต่ตัวเนี้ย นะครับซึ่งผมได้มาสองแล้ว แต่ในตัวของ Book of Monster เนี่ย นี่เขามีแรนะครับ อ๋อ เขาใช้ Star Power ซื้อเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว แบบนี้ผมก็ต้องเก็บแร แต่ก็น่าจะป้อนนานอยู่นะครับน่าจะป้อนนานอยู่เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อ๋อเข้าใจแล้วผมว่าทำไมถึงไม่มีขายนะครับ ต้องใช้คะแนนของตัว Star Power อันนี้นะ คะแนนของ Star Power นี่เพื่อนๆได้มาจากเกาะนี้นะครับเกาะนี้นี่นี่ นี่นี่ ทิโบครับทิโบ เราก็จะกด เอาน้อง monster นะครับเข้าไปยืนตีป้องป้องป้องแป้งแล้วเพื่อนๆก็ จะป้อนอาหารนะครับป้อน feed เนี่ยจะเป็นคริสตัลม่วงก็ได้นะครับเป็นเหรียญก็ได้นะแต่ถ้าเป็นเหรียญนี่ใช้เยอะเลยแล้วก็ใช้ถ้าเป็นขนมนี่ก็ใช้เยอะเลยนะครับ ตัวคริสตัลม่วงผมว่าถือว่าใช้น้อยนะเนี่ยครับ เลเวลยี่สิบน่ะเนี่ยเลเวลยี่สิบน่ะ เพิ่มขึ้นก็อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเองนะครับเขาน่าจะเป็นแบบของแพงอะนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้คะแนนเป็นให้เป็นของรางวัลเป็นของตัว Star Power สีฟ้าๆนี่นะครับ ซึ่งผมได้มาจากก่อนเนี่ยสี่ร้อยหกสิบสองแล้วนะครับ เมื่อครบอาทิตย์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับครบอาทิตย์นะเขาก็จะรีใหม่นะครับเป็นเลเวลหนึ่งแล้วเราก็มาป้อนใหม่นะครับแล้วก็รอนะครับ แล้วก็เกาะถ้าแบบมีเพื่อนๆแบบมีเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆ เขาส่ง monster มาอยู่ในเกาะเพื่อนๆด้วยนะครับก็จะได้คะแนนมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะกลับไปที่เกาะเรานะครับ สามร้อยแปดสิบเบ็ดเต็มสี่ร้อยนะครับ น้องปลาส้มสามขานะ วันนี้ภารกิจรับน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้น้องใหม่มาเป็นน้องปลาส้มสามขาที่เกาะอิตาเลียนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดโอ้ยน้องหุ่นยนต์ เสียงดังมากไป เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ ให้เสียงเหมือนกันเลยนะ ทำท่าเหมือนกันด้วยนะครับแตกต่างกันแค่รูปร่างนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งเสียงร้องทั้งท่าทางนะครับ แตกต่างกันที่รูปร่างแต่จิตใจเราตรงกันนะ โอเค